สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ หลายคนนะครับ หลายท่านนะฮะอยากได้พระแท้ทันหลวงพ่อรวย ราคาหลักร้อยนะครับ วันนี้จัดมาครับ จัดมาให้ 5 เหรียญนะครับ นี่ ก็บางคนนะครับไม่เข้าใจคำว่าหลักร้อยนะครับ หลักร้อยมีตั้งแต่ 100 นะครับถึง 900 นะฮะหลักพันมีตั้งแต่ 1,000 ถึง 9,000 นี่ก็จะประมาณนี้ครับ มีมา 5 เหรียญแท้ทันนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะฮะนิยมด้วยนะครับ ราคาหลักร้อย วันนี้มีมา 5 เหรียญ1 2 3 4 5 นะครับ รับรองครับรู้จักกันแน่นอนครับเหรียญหลวงพ่อรวย นี่เอาเหรียญกลางก่อนดีกว่านะครับ รวยคูณทองนี่ รู้จักกันแน่นอนปี58ครับผม นี่ เชิบเป็นเนื้ออะไร โอ้ยสวยเลยครับนี่ นี่ครับ รวยคูณทองนะครับ ก็หลวงพ่อรวยหลวงพ่อคูณหลวงพ่อทองครับร่วมกันปลุกเสกนะฮะ ปลุกเสก3วาระด้วยกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ถ้าตะกรุดทองครับจะแพงกว่านี้ฮะแล้วก็ถ้าไม่มีตะกรุดข้างหลังครับก็จะถูกกว่านี้ครับ ถูกที่สุดแต่อันนี้นะฮะก็เป็นรองแค่ตะกรุดทองคำ ราคาหลักร้อยนะครับ นี่ ดูครับ นี่เหรียญสวยๆ เรามาส่องครับ ปี58แท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกอยู่แล้วครับนี่ โค้ดใบโพนะครับรวย นี่ ยังสวยเลย นี่ครับ ริ้วจีวร เลข2074นะครับนี่อันนี้จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ สวยงามฮะ รับประกันพระแท้แน่นอนครับแท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับ นิยมด้วยนะฮะ นี่ เหรียญทองคำก็เป็นแสนอยู่แล้วครับ เอาไวๆครับเหรียญนี้ครับตะกรุดเงินนะฮะ เอาไป500 บาท ถือว่าไม่แพงครับแท้ทันนะครับตะกรุดเงินด้วยนะฮะนี่500รวยคุณทองปี58แคปไปเลยครับ500 บาท เชือบ ผ่านไป1เหรียญ นี่เอาเบาๆเบาๆนี่ เชือบเป็นเนื้ออะไรเนื้อทองแดงครับ นี่อันนี้จะเป็นกฐินปี55ครับ โอ้โหผ่านไป12 ปีนะครับนี่ครับพ.ศ. 2555 ก็เป็นปีเดียวกับรวยพันล้านปี55ครับ นี่ เหรียญนี้สวยนะฮะผิวสวยมากนี่ โอ้โห ที่ระลึกในงานทอดกฐิน นี่ปี55อ่ะมาซอง ไปไวๆครับมี5เหรียญ เดี๋ยวคลิปจะยาว นี่ครับโค้ดรอเรืออยู่ตรงนี้ครับตรงสังกติ ด้านหลังโอ้โหดูผิวดิ ยังสวยเหรียญจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนครับผมบอกทุกคลิปนะครับ นี่รวยนะครับ2555กฐินโบเขาเรียกกฐินโบปี55นี่ครับในซอกในหลืบก็จะขึ้นลงครับ นี่มีห่วงด้วยเดิมๆเลย ผิวสวย แบ่งเบาๆเลยแล้วกันนะครับ ให้เร็วให้ไวครับเหรียญนี้เอาไป200 บาท200นะครับ ทุกคลิปนะครับผมบอกราคานะฮะ นี่200แท้ทันนะครับหลวงพ่อรวยแน่นอน ต่อมา กี่เหรียญแล้วนี่ เหรียญนี้ ต้องรู้จัก อีกแล้ว ก็วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ก็มีคนรู้จักกันแน่นอนนะฮะ นี่ ไก่กระซิบไก่กระซิบปี57ครับเนื้อทองแดงนะฮะดูครับ สวยครับ นี่ โอ้โห ถ้าเป็นทองคำสร้างอยู่เท่าไหร่39เหรียญหรือเปล่าหาไม่ได้ครับ น่าจะเอ้ย19เหรียญใช่19ครับเหรียญทองคำครับ นี่เหรียญทองคำรุ่นนี้19เหรียญนะครับที่สร้าง อย่างสวยปี57ครับเดี๋ยวมาซอง มีโค้ดด้วยครับ โค้ดไก่นะฮะนี่ไก่กระซิบที่หูหลวงพ่อนะครับเขาเรียกว่าไก่กระซิบ โค้ดไก่ตัวนี้จะเป็นโค้ดเดียวกันกับชนะจนปี56ครับนี่ ชนะจนปี56รู้จักกันแน่นอนครับ เหรียญสุดยอดนิยมนะครับนี่ โค้ดตัวเดียวกันเลยโค้ดไก่ นี่ดูด้านหลัง นี่ฮะ นี่ปี57ครับทันหลวงพ่อแน่นอนครับ นี่ เหรียญจริงสวยครับสวย เดี๋ยวเรามาดูโค้ดชนะจน56โค้ดไก่ครับ โค้ดตัวเดียวกันเลย นี่ครับเห็นไหมฮะไก่ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นเหรียญกระไหลจะเงาหน่อย นี่ครับจะเป็นไก่ตัวนี้เลยที่กระซิบอยู่ข้างหูหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมฮะนี่ อันนี้ชนะจนปี 2556 นะครับ นิยมเลยฮะ นี่เหรียญทองคำอยู่1.5 ล้าน ดูเหรียญนี้มันแกะออกจากซีลได้นี่หว่า เขาไม่ได้ซีล ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซีลไว้ให้ฮะเก็บผิว นี่ออกจากซีลแล้วสวยมากครับโอ้โหนี่ เห็นไหมครับไก่ครับที่หูหลวงพ่อครับเป็นไก่ตัวเดียวกันเลยนะฮะ นี่ ไก่โคดตัวนี้ครับชนะโจรปี56ไก่กระซิบที่หูหลวงพ่อครับเขาเรียกว่าไก่กระซิบนะครับ ปี57จมูกสวย ผิวสวย ราคาเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาฟังราคาครับผม ออกวัตโกแน่นอนครับ ราคาวันนี้ครับผม เอาไป400 บาท นี่รุ่นเดียวครับที่มีไก่นะครับไก่ชนะโจรปี56อยู่ที่หูหลวงพ่อครับผมไก่กระซิบ นี่โห400แคปไปเลยครับ ไปไว นี่ครับนี่รู้จักอีกแล้วก็ ผมเอามาวันนี้ก็หลักร้อยนะครับแล้วก็ เหรียญที่ทุกคนรู้จักนะครับนี่ เป็นเหรียญนิยม กฐินปี54กฐินหน้ายักษ์ครับผมบล็อกโอไม่แตะนะฮะนี่ฮะกอไก่สระโอครับผม นี่ แตะไม่แตะผมไม่ได้เล่นนะครับผมเล่นที่สวยนะครับ ทีนี้ผิวสวยดูดิ จมูกก็มีนิดนึงนะครับ ดูโค้ดอุ โค้ดอุครับนี่ โอ้โหแววตาสวยคมนะครับ จมูกมีนิดนึง นี่ เอานะครับเอาตามสภาพนะครับนี่ ดูครับเอาไม่แพงครับเหรียญนี้ครับผม กฐิน54วัดตะโกครับผม นี่ โอ้โห ผิวสวย ไก่คมๆเลยนี่ ไก่ เป็นไก่แจ้นะครับด้านหลัง สวยมาก นี่ผิวสวยเลยโอ้โหยิ่งใกล้ยิ่งสวย นี่ครับรับประกันพระแท้ครับท่านหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกอ่ะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เอาไป500 บาท กฐินนายักษ์ปี54นะครับแคปไปเลยครับ500 บาท ต่อ นี่ทันหลวงพ่อแน่นอน นี่ครับเอ้ย เนื้อทองแดงครับผม ปี60รวยรวยเฮงเฮงครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ แกะออกซีลได้นี่หว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซีลให้นะครับ ดูผิวครับผิวเดิมสวยงามครับ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับเดี๋ยวมาส่อง เป็นยังไง สวยเลย นี่โอ้โหดูผิว ผิวเปลือกมังคุด โคตรรวยนะครับนี่ โอ้สวยสวย ผิวเดิมเลย ดูดิ ด้านหลัง นี่ครับปี60ครับ โอ้โหยังสวยเลย เหรียญนี้เอาเท่าไหร่ดีสวยขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับ แบ่งเบาๆครับผม ก็ที่บอกครับ รับเช่าราคาปัจจุบันปล่อยก็ราคาปัจจุบันนะฮะ เหรียญนี้แท้ทันครับปี60รวยๆเฮงๆเอาไป350บาทนี่โหย แคปมาเลยครับ350นะครับหลักร้อยทั้งหมดเลยราคาเบาๆนะครับ เหรียญแท้ทันนิยม นี่ สวยเลยดูดิ เนี่ยผิวสวยหน้ายักษ์ อันนี้200เองเนี่ย200นะครับนี่ตะกรุดเงิน500นี่ครับ โอเคครับท่านใดอยากปล่อยนะครับอยากเช่านะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับผม นี่ครับแอดมาเลยฮะแอดมาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยออั๋น จําเริญบุญ นี่ครับ ก็มีเพจด้วย สนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ